สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นenergy ของคนที่ คุยกันน้อย ไม่ได้คุยกัน หรือว่ามีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ การอ่านเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ หากใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้มีสำรับเกี่ยวกับ เวลามาเพิ่มด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอดูพลังงานหลัก อย่างเช่นเคยนะ ฝั่งเขาอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นฝั่งคุณนะคะ ขอดูพลังงานของเขาในตอนนี้หน่อย การถือวิสัยทัศน์ส่วนตัวคุณไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เอาอย่างนี้ในตัวของเขาว่าพลังงานถ้าเกิดเขา เคยคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยังมีความ ยึดมั่นหรือถือมั่นหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดถามในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ทำให้ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ถ้าเกิดเขามีจุดยืนของเขาอะค่ะ นั่นคือเขาอะ ก็ยังคงความเป็นเขาอยู่นึกออกใช่ไหม คือเขาก็จะยังยึดความคิดตรงนั้นอยู่หรือนิสัยหรือตัวตนของเขาอยู่ ซึ่งตัวคุณน่ะ เอาจริงๆแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนได้หรือว่ามันไม่มีอะไรที่แบบมันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ปัญหาในที่นี้หมายถึงแบบ ปัจจัยภายนอกอะค่ะ คุณก็จะแบบมีความคิดว่า มันไม่เกี่ยวหรือแบบว่า เอ้ยเราก็ยังไปต่อกันได้หรือแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิด <coughs> คุณกับเขาเนี่ย ความคิดเห็นหรือการใช้ชีวิตต่างกันนะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่า ก็ยังอยากปรับความเข้าใจอยู่ ก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ ก็จะยังมีอย่างนี้นะคะสำหรับ Energy นะ เมื่อกี้เปิดฝั่งเขาก่อนเนาะ10เหรียญ เอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยตัว พลังงานคุณอ่ะ คุณจะมีความ กล้าลุย คือเป็นคนลุยๆอ่ะ คือลุยกับทุกปัญหาเลยบางทีไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ปัญหาการใช้ชีวิตการต่อสู้ดิ้นรนในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย คุณมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมากๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้มีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้น ทีนี้ในตัวของเขาอะจากตามหน้าไพ่เหมือนเขากลับไปอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับการงานหรืออยู่กับครอบครัวประมาณนี้นะคะ คือเขาจะอยู่ในที่ที่เขารู้สึกว่า เขาปลอดภัยก่อนอะปลอดภัยในที่นี้หมายถึงแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้เวลาอยู่กับที่บ้านอยู่กับ ครอบครัวของเขาอะนะคะในตอนนี้นะ ส่วนตัวคุณน่ะจากตามหน้าไพ่คุณจะมีความ ลึกๆยังเป็นความเจ็บ หรือความเสียใจจาก สิ่งต่างๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหมือนกับหัวใจมันแตกสลายในบางทีนะ คือบางทีแล้วว่าจากตามหน้าไพ่ยิ่งคุณรู้สึกไหมว่ายิ่งคุณพยายามที่จะปรับความเข้าใจทำไมคุณถึงรู้สึกเจ็บในอกมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนใครมาบีบหัวใจเอาไว้อะ แต่เดี๋ยวดูกันไปต่อ คือเขาว่าจากตามหน้าไพ่นะเขามองว่าเขาขออยู่ในที่ที่เขาสบายใจก่อน ถามว่าเขานึกถึงคุณไหมนึก ไม่ใช่ไม่นึกถึงคิดถึงคุณไหมคิด ขอดู6ถ้วยนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะคือ คุณเป็นคนที่ใจดีอะจะใช้คำว่า พยายามประนีประนอมหรือแม้กระทั่งแบบ คุณเป็นคนทุ่มเทในความสัมพันธ์มากๆเลยอะค่ะ ส่วนตัวของคุณน่ะ คุณเจ็บนะแต่ในตอนนี้คุณจะนิ่งคือคุณ ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็เหมือนกับ โฟกัสที่งานโฟกัสที่ อนาคตของชีวิตซึ่งก็ยังมีการพยายามดึงตัวเองได้อยู่ The Fool สิ่งที่คุณมองมาในความสัมพันธ์น่ะ คุณจะมองเห็นตัวที่ว่าเขา ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อความสัมพันธ์ แล้วคุณก็เลยคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะสะสมความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน อารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์น้อยใจอะไรอย่างเงี้ย มาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยค่ะ เอาจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวนะคะ คุณเองคุณก็อยากไปต่อนะแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะไหวหรือเปล่า อย่างที่เห็นน่ะ ราชินีถือถ้วย เขาน่าจะฝันถึงคุณหรือคุณน่ะฝันถึงเขา อีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่ง ถ้าเกิดคุณเป็นคนขี้น้อยใจง่าย เขาจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา ดูแล take care คุณเท่าไหร่นักนะ แต่ถามว่าเขาเองถ้าเกิดเขาเคยทำอะไรแย่ๆกับคุณน่ะ คนเนี้ยเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวจะดูมีความสุข happy นะ แต่ถ้าเขาอยู่คนเดียวอะค่ะ มีความเศร้า มีความคิดถึง จิตใจเขาไม่ได้เข้มแข็งเหมือนอย่างที่คนอื่นเห็นน่ะ จะมีช่วงเดี๋ยวอนาคตอันใกล้เนี้ย ไม่เกินอีก2เดือน ความเจ็บปวดที่คุณมีจะหายไป แต่ถามว่าหายจากไหน หายจากคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบๆตัว ทีนี้ในตัวของเขาอ่ะมันเป็น10มันเป็นจมูล ในช่วงที่คุณแฮปปี้ เขาจมดิ่ง กับความเศร้าเสียใจในช่วงที่คุณมีความสุข การพยายามเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ในช่วงที่เขาพยายามเข้ามาหาคุณอีกครั้ง พยายามทำดี พยายามให้ในสิ่งที่คุณเคยร้องขอแล้วคุณไม่เคยได้ แต่ทำไมคุณรู้สึกว่าจากตามหน้าไพ่เหมือนคุณ อาจจะไม่เชื่อใจเขาเต็มร้อยด้วยก็ได้ หรือบางคน ไม่โอเพนให้เขากลับมาแบบเดิมแบบสุดอะ10 ดาบ หมายถึงเป็น10 ดาบ ชาริออต จะมีช่วงที่คุณ move on ได้ คุณก็เลย รู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะคะ คือ10ดาบมันคือการเปลี่ยนแปลงด้วยอะค่ะ คือคุณกลายเป็นคนใหม่อะ2ดาบเขารู้เลยนะว่าคุณปิดกั้นเขาหรือแม้กระทั่งแบบ คุณนิ่งกับเขา พอคุณนิ่งอะ เขายิ่งกลัว แล้วการนิ่งของคุณมันไม่ใช่นิ่งแบบอมทุกข์ มันเป็นการนิ่งแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสุข อยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคม หรืออยู่กับ งานอดิเรก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบ หรือบางทีอยู่คนเดียวคุณก็ดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ทำในสิ่งที่คุณชอบ เหมือนเขาจะเดินหน้าง้อนะ แต่คุณตั้งกำแพง คุณจะไม่ค่อยไว้ใจเขาค่ะ คุณจะระแวงเขาเลยอะ อ๋อ แต่เขาก็พยายามทำนะ เหมือนกับอาจจะมีความอ่อนโยนกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณแบบ แล้วฉันจะเชื่ออะไรได้บ้าง เขาน่าจะทำอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปดูหนัง จนคุณรู้สึกว่าบางทีคุณก็สับสนเหมือนกัน แต่เขาว่าจะให้คุณตัดสินใจนะ ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาไหม แต่ถามว่าเขาอยากไปไหม มาดู The Death ขอขยาย The Death นะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ คือเขาตัดคุณไม่ได้อะ เอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ แต่คุณจะกังวลนะว่าเรื่องราวต่างๆในอดีตมันจะเกิดขึ้นอีก เรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องติดอยู่ในวังวนของความเหนื่อยความเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ผู้ถูกกระทำก็ได้ค่ะ คุณจะรับรู้ได้นะว่าเขารู้สึกผิด คุณจะรับรู้ได้เลยอะค่ะว่า คุณว่าเขารู้สึกผิด ทีนี้ขอโทษที่พูดติดขัด ทีนี้ถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์น่ะ คุณอาจจะต้องไม่มองอดีตที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดมันไม่ได้ร้ายแรงเกินไปอะนะคะ อาจจะต้องไม่มองอดีตแล้ว ก็ให้เวลาเขา ได้พิสูจน์ให้ตัวคุณเห็นดีกว่า เลขที่เกี่ยวข้องเลข1 1วัน 1สัปดาห์ เดี๋ยวนะคะ 10 สัปดาห์ 10 เดือน แล้วก็มีวันศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้อง 11 วัน 11 สัปดาห์ เลขที่เกี่ยวข้องมี 1 มี 6 มี 10 มี 11 โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ